สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบเจ็ดนาฬิกา ที่นี่ มูฮัมหมัด อารี หรือออง ลวิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาชีพรับจ้าง ถูกยิงขณะขับรถจักรยานยนต์เข้ามาบริเวณจุดปะทะ มีบาดแผลกระสุนที่หน้าอก ทะลุด้านหลัง ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบสี่ คน และมีผู้บาดเจ็บกว่า สามร้อย คน เจ้าหน้าที่ทหารล้อมสี่แยกราชประสงค์ไว้ได้เรียบร้อยหมดแล้ว แกนนำนปช.ประกาศรับข้อเสนอเจรจา โดยมีสวเป็นตัวกลาง เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ระหว่างการเจรจา มีการแจ้งข่าวว่า พรุ่งนี้ในเวลาตีห้า ทหารจะมาสลายผู้ชุมนุม หลังการเจรจา แกนนำเสนอให้รัฐบาลถอนกำลังออกจากพื้นที่ชุมนุมก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ทุกคนยังมีความหวังว่าการเจรจานี้จะหยุดยั้งการสลายการชุมนุมในวันรุ่งขึ้นได้